ในทริปนี้นะครับผมจะลองใช้เหยื่อยางตัวนี้นะครับเป็นเจ้าเขาเรียกว่าหมียางเนาะนะครับหมียางจากค่ายโอเว่นนะครับซึ่งผมไม่ได้รับสปอนเซอร์นะแต่ผมไปเห็นคลิปหนึ่งนะครับที่เขาตกให้ดูนะครับ
กรุณาเลียก่อนตี
นี่เลียก่อนใช่ไหมเผื่อมันกินนะ
โอเคคือผมดูคลิปเขาแล้วผมชอบนะครับผมก็เลยลองดูนะครับลองดูว่ามันจะกินจริงไหมนะครับผมสำหรับเหยื่อแบบนี้นะครับอ่ะโอเคแล้วก็ถ้าไม่ได้นะครับถ้าผมใช้เหยื่อนี้แล้วไม่ได้นะครับผมก็จะมาใช้ กระดี่นะครับซึ่งกระดี่นี้เป็นเหยื่อที่ ผมเซียนเลยก็ว่าได้เพราะว่า <laughs> ผมตกทีไรนี้ได้ทุกครั้งนะครับแล้วได้เยอะด้วยนะครับผมอ่าได้แน่นอนอ่ะคือผมมั่นใจมากนะครับถ้ามันไม่ขาดไปซะก่อนนะนะครับแต่ว่าเหยื่อนี้ผมยังใช้ไม่เป็นเพราะว่าผมส่งส่งสายยังไม่เป็นเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปลองใช้ดูนะครับว่าเหยื่อไหนจะได้ปลานะไปกันเลย
หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ไอ ดี เกมออนไลน์ หรือว่าจะเป็นบริการเติมเกมถูกสุดในประเทศไทยนะครับ ต้องเว็บนี้เลยนะครับ ขั้นเทพนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ ใช้ดีจึงบอกต่ออย่าลืมมาใช้บริการเยอะๆนะครับ
เอาละครับ คายครับผม โหตัวเบลเลอร์เลย โอ้โหได้เว้ย เอ้ย สายจะขาดไหมเนี่ย เอ้ย เฮ้ย โอ้ ใส่เบลเลอร์เลย โอ้ ใหญ่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันนะครับตอนนี้มันก็อ่ามันไม่มีจานของมันเนาะอันนี้จานชั่งไม่มีนะครับก็ ตรงนี้ก็จะหักลบนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะลองชั่งดู อันนี้ก็หนึ่งโลนิดๆนะครับอันนี้มันมีดินติดนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้มันหล่นนะครับ หนึ่งโลกับ น่าจะประมาณโลขีดนะครับถ้าหักลบกับเมื่อกี้ก็หักดินออกไปแล้วกันนะครับประมาณหนึ่งโลหนึ่งขีดครับ
โอ้
ไม่
ร้อนเดี๋ยวพัดลมมาเปิดให้ พัดลมเออบอกน้ำก็แห้ง
ถอดเสื้อก่อนครับผม
เอา ไอตาเอโด
โหเนื้อยังขาวนะครับ บังนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันไฟนะครับก็คือ
แน่ อันไหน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  วุ่นดูปลาด้วย
โอ้โห
โอเค
อ่ะชิมหน่อยเนื้อเป็นไง เนื้อ ขาวจั๊วะ
อื้อหือ
เป็นไงบ้างความรู้สึก
มันนุ่มดีครับ มันนุ่มดีมากเลย
ขาวไหม
ไม่คาว
อะไรยังไง เอามีดไปกินอย่างนั้น
มีดไม่คมอืม
โอ้ย อ้าว หมดตัวละคนนึงอะคนเดียวอะ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ
มัวแต่ถ่ายหมดก่อนนะ เอ้า
ปลากระปลากระโดดหนี
ไอ้ทีเนี้ย
เก็บทรงไม่อยู่
ไอ้ทีเนี้ยเก็บทรงไม่อยู่แล้ว
<laughs> ตาแดงเลย
เก็บทรงไม่อยู่
กับแก้มมาที่หลังมั้ง
เก็บทรงไม่อยู่โอ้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  ทำไมมันเป็นอย่างนั้น
อืม
ทำงี้ดิ นะ
อืม อืม
อ่ะถ่ายคลิปอะอ่ะหนึ่ง สองสามเยี่ยม ใครนะ ถ่ายใครนะ หมดพอดีตัวนึง
บายบายกล้องหน่อย
หมดหมด
<laughs>